ครับวันนี้นะครับตามที่นะครับผู้ร้องเรียนนะครับได้ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับผมภายใต้การดำเนินการของพันตำรวจเอกชาตรีชูแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะครับพันตำรวจโทจตุรงค์วุฒิวงศ์นะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามนะครับสารวัตร
แล้วก็นายอำเภอนายอำเภอนายอำเภอ
ป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทรัชภาสบัวแก้วและผมนะครับพันตำรวจตรีปิยะอินทร์เดชนะครับสารวัตรชุมชนสัมพันธ์นะครับร่วม บูรณาการปฏิเครือข่ายนะครับอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับกรมป่าชายเลน จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ท่านเทศบาลนะครับปลัดเทศบาลรัศดานะครับก็บูรณาการแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเรื่องของการร้องเรียนที่บุกรุก โหนไฟทองไฟสองนะครับวันนี้ก็ทุกภาคส่วนได้มาบูรณาการแล้วก็ช่วยเหลือนะครับทำให้การแก้ไขปัญหาได้คลี่คลายนะครับจนเป็นที่ ผู้ร้องเรียนนะครับเกิดความสบายใจขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยวันนี้ป่าชายเลนก็มาชี้ชัดนะครับให้สบายใจทั้ง ผู้ครอบครัวที่เองหรือคนที่เทศบาลเองนะครับเราก็จะว่ากันไปตามระเบียบข้อกฎหมายต่อไปวันนี้ก็ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าจากการที่บูรณาการกำลังมาช่วยเหลือครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหมยังไงนะครับให้
กินนานพี่ พี่กินนานแล้วไหม
ทางเราได้ชื่นใจนิดนึงครับผมเชิญครับ
โอเคค่ะ
ครับ ยังไงครับ
ก็โอเค
เป็น ครับพี่
โอเคนะพี่นะ
ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ที่ป่าชายเลนก็มาแนะนำพี่ในการเขตแดนหรือว่าอะไรเข้าใจใช่ไหมว่า
ค่ะเข้าใจแล้ว ค่ะ
ว่า
เราไม่เข้าใจ
นะครับว่าของพี่เนี่ยความรักเนี่ยเขาให้ถึงถึงถึงข้างหลังตรงนั้น
อืม อืม
ไม่ไม่สามารถไปไปถึงป้ายได้พูดถูกไหมหนึ่งสองก็คือประเด็นที่มีบุคคลเออผู้ชายที่มาข่มขู่พี่ทุบมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางตำรวจเดี๋ยวทางตำรวจจะจัดการดูแลรักษาความปลอดภัยให้
อืม อืม
นะครับแล้วก็สามก็คือนะครับเรื่องที่เขามีอาวุธปืนตามที่พี่ฟังฟังบุคคลอื่น
อืม
ฟังบอกเล่ามาไม่รู้วันที่เท่าไหร่หรือว่าอะไรเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของทางตำรวจเองพิสูจน์เองนะครับว่าเขาใช้อาวุธปืนมาเมื่อไหร่หรือว่าอะไรนะครับแล้วก็ถ้าถ้าเขามีมีพฤติกรรมหรือว่ามีอาวุธปืนอย่างนั้นจริงเดี๋ยวทางตำรวจจะออกหมายค้นหรือว่าจะจัดการให้ดำเนินการทางกฎหมายให้แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับว่าหลังจากนี้อยากที่สบายใจว่าตรงเนี้ยนะมีตำรวจที่ดูแลพวกพี่นะครับอยู่หกคนนะครับซึ่ง หมวดเชิดเป็นหัวหน้าป้อมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นป้อมรัชดานะครับเมื่อกี้แลกเบอร์โทรติดต่อแล้วมีอะไรปุ๊บมารีบโทรหาด่วนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสองนะครับถ้าพี่รู้สึกไม่สบายใจถ้าเขามาข่มขู่หรือว่าอะไรอันดับแรกเลยนะครับที่มีมือถือ ถ่ายคลิปถ่ายภาพเก็บไว้เยอะก่อนที่จะโทรแจ้งตำรวจ พอพี่โทรแจ้งพวกผมที่มีหลักฐานที่เขามาข่มขู่พี่แล้วอย่างนี้ดำเนินการทางกฎหมายได้ ไวที่สุดเลยง่ายเลยพอพี่เอาคลิปให้ผมกับทางผู้หมวดตำรวจสายตรวจรัชดาพวกผมเห็นคลิปที่ถ่ายไว้แล้วที่เขามาข่มขู่มีปืนมีมีดปุ๊บมาพวกผมก็เอาคลิปนี้ไปหาเขาเลยปุ๊บเลยเฮ้ยคุณ คุณมาข่มขู่นี่นะนี่ตามภาพตามอะไรจบเลยประมาณนั้นนะเป็นการดำเนินการทางกฎหมายได้ไวมากขึ้นเขาก็จะได้ติดคุกแน่นอนนะ
ครับโอเครู้สึกเป็นไงบ้างครับพอใจนะครับวันนี้นิดนึงครับพูดนิดนึง
เข้าใจครับ เข้าใจไหมเข้าใจถึงรายละเอียดถึงถึงข้อกฎหมายเข้าใจถึงถึงถึงรายละเอียดถึงเขตแดนหรือว่าอะไรแล้วก็ตามสิทธิของพี่แล้วก็ทางทางตำรวจกับทางเจ้าที่รัฐทุกทุกหน่วยที่มาเนี้ยจะดำเนินการตามข้อร้องเรียนของพี่แล้วก็กับกับคู่กรณีนู้นยังไงบ้างนะสบายใจนะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเค ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
นะคะ ยังไงเข้าหนึ่งสองห้าแล้วก็โทรมาห้า
ครับโทรเลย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 
ได้โทรโทรมาเลยยินดีเลยครับ
อยู่ไกลกว่าเพื่อน
ใช่
อยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ของเราตำรวจเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
กี่โมง
เอาแต่นี้เข้าด้วยฮักเรียน
ใช่ครับเวียนหนึ่ง
ครับนี่ไงก็เรียนครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับใช่ครับผมมีอะไรก็แจ้งได้ตลอดครับผม
เรียนเนี้ยนะ
ว่าเดินทางไปโรงพักเนี่ยโรงพักไกลตรงนี้เนี่ยก็คือว่าสถานีย่อยอยู่ใกล้
ไกลๆใช่
ค่ะ
ที่ชุมชน เข้าใจนะ
ไปได้นะ